ครับในช่วงวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ถ้าท่านผู้ชมพอจะจำข่าวนี้ได้นะครับ กรณีที่มีตำรวจนะครับร่วมมือกับชาวอุซเบกิสถานรายหนึ่งนะครับตำรวจ 4 นายนะ
ครับ
มีชั้นสัญญาบัตร 2 นาย
ครับ
นะครับแล้วก็ชั้นประทวน 2 นาย อุ้มนะครับนักวิศวกรชาวอิตาลีนะครับ อายุประมาณ 58 ปีนะครับไปรีดทรัพย์หรือรีดเงินเอาเงินเนี่ยครับประมาณ 2 ล้านบาทนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ครับ ทางคุณวัชรา ตาคำนะครับเข้าไปได้ไปทำรายงานพิเศษที่นี่มาติดตามรับชมกับรายงานพิเศษที่นี้ครับ
ชายชาวอิตาลีทั้งสองรายนี้ตกเป็นผู้เสียหาย ถูกแก๊งชายฉกรรจ์อ้างตัวเป็นตำรวจรีดทรัพย์เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม หลังเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย และเข้าพักที่โรงแรมนานาราชา ย่านนานา เวลาประมาณ 3 ทุ่ม จากนั้นช่วงเวลา 02:53 น.ของวันที่ 20 สิงหาคม ผู้เสียหายได้ลงไปกดเงินที่ตู้ ATM ด้านหน้าโรงแรม ระหว่างนั้นถูกชายลักษณะคล้ายแขกขาวมาประกบด้านหลัง และถูกชายฉกรรจ์ 3 คน แต่งตัวคล้ายตำรวจแสดงตัวเข้าจับกุมตรวจค้นร่างกายนำเงินไปกว่า 60,000 บาท โดยอ้างว่าผู้เสียหายใช้บัตร ATM ปลอม
คนร้ายซึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ย3 คนนะครับ ก็มา จับกลุ่มเขาบอกว่าเขาเนี่ย ทำนองว่าเป็นพวกแก๊ง ปลอมบัตรเครดิตบัตร ATM อะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จับใส่กุญแจมือเลย จับใส่กุญแจมือเสร็จแล้วก็บอกว่า จะพาไปสถานีตำรวจ
ผู้เสียหายเล่าว่ากลุ่มชายดังกล่าวนำตัวไปเจรจาบริเวณถนนเรียบทางด่วนข้างโรงงานยาสูบแล้วเรียกร้องเงินเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดี
My telephone, my He got my number. โอเค พี่ผมกลับบ้านด้วยนะ โอเค ขอบคุณครับ
หลังผู้เสียหายถูกกลุ่มผู้ต้องหาจับกลุ่มตัวมาก็นำตัวมากักไว้ที่โรงแรมสวัสดีภายในซอยสุขุมวิท 57 แห่งนี้แหละครับ พร้อมเรียกเงินค่าไถ่เป็นเงินราวกว่า 2 ล้านบาท วันที่ 20 สิงหาคมช่วงเวลา 10 โมงเช้า แก๊งชายฉกรรจ์ได้นำตัวนายดานิโลหนึ่งในผู้เสียหายไปถอนเงินที่ธนาคารแห่งหนึ่งบริเวณตึกออซีซั่นซึ่งมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้กลุ่มผู้ต้องหากว่า 11 บัญชี แต่ผู้ต้องหายังไม่ได้รับเงินส่วนนี้ เพราะการโอนเงินจากต่างประเทศต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน
ขณะระหว่างนั้นนะขณะช่วงนั้นนะที่ว่ามีการประสานกันติดต่ออะไรกันเนี่ย ทาง น่าเชื่อว่าทางผู้เสียหายเนี่ยก็คงจะได้ส่งสัญญาณอะไรซึ่งให้ญาติเขาทราบว่าเขาถูกจับทางญาติอิตาลีก็ได้ประสานกับทางตำรวจก็ประสานมาทางตำรวจสถานทูตแล้วก็ สถานทูตก็ประสานทางตำรวจเรานะครับตำรวจไทยเราเพราะตำรวจเราเนี่ยสืบสวนของกองบังคับการ5เนี่ยทราบปุ๊บก็ได้รีบตรวจสอบ
จากการสอบสวนทั้งพยานบุคคลและตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่โรงแรมสวัสดีในวันที่ 22 สิงหาคมทราบว่ามีการนำตัวชาวอิตาลีไปกระทำการดังกล่าวจริงซึ่งคนร้ายเป็นตำรวจสน.ลุมพินี 2 นายสน.ทองหล่อ 2 นายมีชาวอุซเบกิสถานอีก 1 คนร่วมขบวนการขณะนั้นตำรวจได้คุมตัวดาบตำรวจสถิตจันทรโสมผบ.หมู่งานปราบปรามสน.ทองหล่อไว้เพื่อสอบสวนจนกระทั่งตี 3จ่าสิบตำรวจภูริทัศน์ชื่นจำปาผบ.หมู่งานปราบปรามสน.ทองหล่อติดต่อเข้ามอบตัวและแถลงข่าวที่สน.ลุมพินีวันที่ 23 สิงหาคมโดยผู้ต้องหาทั้งสองให้การว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดเป็นตนเองจริง
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานนะครับ ซึ่งณขณะนี้ก็พนักงานสอบสวนเชื่อว่ามีพยานหลักฐานเนี่ยเพียงพอที่จะสามารถลงโทษกับ ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้ง 5 คนนี้ได้ครับณขณะนี้เนี่ยทางศาลได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้ง 5 คนไปเรียบร้อยแล้วครับ
จากนั้นตอนบ่าย 3 โมงของวันที่ 23 สิงหาคม ตำรวจสน.ลุมพินีสามารถจับกุมชาวอุซเบกิสถานได้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งท้ายซอยสุขุมวิท 1 ส่วนร้อยตำรวจโทวิรัตน์อิ่มยอดรองสบป.สน.ลุมพินีและร้อยตำรวจโทอัครเนตรมุทาวันรองสบป.สน.ลุมพินียังอยู่ระหว่างหลบหนีสำหรับตอนนี้ให้ตำรวจทั้ง 4 นายออกจากราชการไว้ก่อนโดยจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนอีกครั้งเบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธและร่วมกันเรียกค่าไถ่ขวัญชัยสุดโตถ่ายภาพ วัชรา ตาคำรายงาน
ครับยังคงต้องติดตามนะฮะนายตำรวจทั้งสองคนยศร้อยตำรวจโทตอนนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับพลตำรวจตรี
ครับ
ปริญญาจารย์สุริยาบอกว่ายังไม่เข้ามอบตัวนะครับถ้าหากว่าพ้น15
ครับ
วันให้ออกจากราชการทันทีนะครับ
ครับแล้วก็ครับล่าสุดนะฮะเห็นว่าส่งทีมชุดสืบสวนนะครับไปที่จังหวัดนราธิวาสด้วยเพื่อไปติดตามไปบ้านของนายตำรวจสองคนนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับเป็นบ้านพระ ครับ